สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ธนาธรรับบินพบแม้วที่ฮ่องกง ปัดต่อรองให้ก้าวไกลแค่ไปคุยเรื่องชีวิตลูกหลาน ธนาธรยอมรับบินพบทักษิณที่ฮ่องกงช่วงก่อนจัดตั้งรัฐบาล แต่ไม่ได้ไปต่อรองเพราะกลัวพรรคโดนยุบ แค่ไปพบกันตามปกติคุยเรื่องชีวิตลูกหลาน ย้ำพรรคเพื่อไทยคือมิตรแม้จะเสียใจที่ไม่ได้ตั้งรัฐบาลร่วมกันแต่ก้าวไกลเพื่อไทยคือสองพรรคที่เป็นอนาคตของประเทศ วันนี้ ยี่สิบ พฤศจิกายน นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้า อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ได้ให้สัมภาษณ์นายสรยุทธสุทัศนจินดา ในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอตอนหนึ่งยอมรับว่า ในช่วงก่อนการจัดตั้งรัฐบาล ได้เดินทางไปพบนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่เกาะฮ่องกงจริง ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่นายธนาธรยอมรับในเรื่องนี้ หลังจากมีกระแสข่าวสะพัดในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา นายธนาธรกล่าวกับนายสรยุทธ์ว่า เป็นปกติที่เราพบปะพูดคุยกันกับนักการเมืองทั่วไป แต่ยอมรับว่าก่อนจัดตั้งรัฐบาลเสร็จได้มีการพบปะพูดคุยกันจริงแต่คุยเรื่องชีวิตเช่นชีวิตมีหลานแล้วเป็นอย่างไรบ้างเป็นเรื่องปกติไม่ได้ไปต่อรองเรื่องจัดตั้งรัฐบาล เพราะผมเองไม่มีตำแหน่งในการเมืองและก็อาจจะโดนยุบพรรคถ้าไปต่อรองนายธนาธรกล่าว เมื่อถามว่า นายธนาธรไม่มีอำนาจเหนือพรรคก้าวไกลใช่หรือไม่ นายธนาธรได้ตอบเลี่ยงไปว่า วันนี้ตนภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่เห็นพรรคก้าวไกลเติบโตโดยไม่มีธนาธรและปิยบุตร ภูมิใจมากและอยากให้เป็นแบบนั้น มันทำให้เห็นว่าพรรคก้าวไกลเป็นสถาบันการเมืองไม่ใช่เป็นของคนใดคนหนึ่งตนอยากให้เป็นเช่นนั้น นายธนาธรยังกล่าวอีกว่า รู้สึกเสียใจและเจ็บปวดที่สุดที่พรรคเพื่อไทยไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลกับพรรคก้าวไกล แต่ก็เข้าใจข้อจำกัดของพรรคเพื่อไทย ดังนั้นถึงแม้จะเสียใจแต่สำหรับตนพรรคเพื่อไทยคือมิตรและทางออกที่จะทำให้ประเทศเจริญก้าวหน้าต้องมีสองพรรคนี้ ฝากถึงเพื่อนในพรรคก้าวไกลและแกนนำพรรคเพื่อไทยด้วยอนาคตของประเทศอยู่ในมือคุณทั้งสอง นายธนาธรกล่าวว่าตนไม่เห็นด้วยกับการแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทเพราะเชื่อว่าหากจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจปัญหาหนี้ครัวเรือนต้องทำให้คนมีรายได้สร้างความมั่นคงในการสร้างงานและสร้างอุตสาหกรรมให้มีขีดความสามารถในการแข่งขันได้ ตนยินดีจะไปแชร์ข้อมูลเรื่องการใช้เงิน ห้าแสนล้าน ตามโครงการที่คิดขึ้นมาเช่นน้ำประปาดื่มได้และการจัดทำระบบการจัดการขยะทั่วประเทศ นายธนาธรยังย้ำว่า พันธมิตรระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกล จะเป็นพันธมิตรทำให้ประเทศก้าวหน้าที่สุดและกลับมาเป็นประชาธิปไตย ที่ตนพูดเมื่อวันก่อนก็ไม่ได้พูดถึงพรรคเพื่อไทยเลย เพียงแต่พยายามเสนอสิ่งที่อยากทำไม่รู้คนอื่นคิดอย่างไร แต่พรรคเพื่อไทยคือมิตร แม้จะอยู่คนละฝั่ง เพื่อไทยเป็นรัฐบาลเราเป็นฝ่ายค้าน ก้าวไกลเป็นฝ่ายค้าน ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำ เพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ